ภาพก็ได้ย้อนกลับมาชาติก่อนที่อาเธอร์ยังเป็นเด็กชายเกย์อยู่ล่ะครับ เอ้าคนต่อไปทหารฝึกหัดเกย์ไม่มีนามสกุลตอนนี้นายสามารถส่งพลังเวทเข้าสู่เครื่องตรวจสอบโดยใช้มือข้างถนัดได้เลยนะอาเธอร์ในอดีตที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ส่งพลังเข้าไปในลูกแก้วสีดำนี้ทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้คิดว่าทหารฝึกหัดทุกคนจำเป็นต้องมีข้อมูลระดับพลังเวทเพื่อบันทึกเอาไว้ก่อนที่จะเข้าสู่การจัดอันดับอีกทีแล้ววันนี้เองฉันก็ทำสุดความสามารถแล้วพออาเธอร์ได้วัดพลังเสร็จแล้วเขาก็ได้เดินออกมาข้างนอกล่ะครับแต่เขาก็ได้ยินสิ่งที่พวกเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันพูดกันว่านี่นายรู้ไหมว่าบททดสอบสุดท้ายคืออะไรก็เดาไม่ยากนะเพราะพวกเราได้ถูกทดสอบทั้งความเฉลียวฉลาดกำลังร่างกายและก็พลังเวทไปแล้วเงินบททดสอบสุดท้ายก็น่าจะเป็นอย่างนั้นสินะอาเธอร์ที่ได้ยินทั้งสองคนพูดออกมาแบบนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าถึงพลังเวทของฉันอาจจะด้อยแต่ถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ฉันเก่งสุดๆไปเลยล่ะและภาพก็ได้ตัดมาที่การประกาศการทดสอบด่านสุดท้ายแล้วครับซึ่งครูผู้คุมสอบนั้นก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าสวัสดีทุกคนพวกเธอสามารถเรียกฉันว่าครูเกตก็ได้และส่วนสุดท้ายของการสอบในครั้งนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ภาคปฏิบัติโดยที่ฉันจะไม่เปิดเผยระดับพลังเวทของใครทั้งนั้นแต่ขอให้รู้เอาไว้ว่ามันไม่เท่ากันแน่นอนและจงจำเอาไว้อีกเช่นเดียวกันว่าพวกเธอจะไม่มีทางได้สู้กับคู่ต่อสู้ที่มีพลังเวทระดับเดียวกันกับตัวเองเสมอไปเพราะบางคนอาจจะโชคดีได้เจอฝ่ายตรงข้ามที่แทบจะใช้พลังเสริมหมัดไม่ได้เลยด้วยซ้ำหรือบางคนก็อาจจะโชคร้ายเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีพลังเวทมากกว่าหลายเท่าแต่อย่างไรก็ตามทุกคนจะถูกตัดสินจากความสามารถในการปรับตัวและที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเธอจะต้องเอาชนะให้ได้เพราะการเข้าสอบคือก้าวที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตของพวกเธอในสถาบันแห่งนี้ส่วนผู้ที่ทำผลงานได้ดีจะได้รับทรัพยากรเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาทักษะให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่ทำผลงานได้แย่จะถูกเพิกเฉยและท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะถูกไล่ออกได้เอาละงั้นพวกเราก็มาเริ่มกันเลยพอครูผู้คุมสอบได้พูดจบพวกเขาก็ได้เริ่มการทดสอบกันทันทีซึ่งอาเธอร์ที่ได้ยืนดูอยู่นั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าไม่มีใครปกปิดฐานะหรือระดับพลังเวทของตัวเองที่นี่ได้เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นและเด็กพวกนี้ที่มาจากตระกูลทหารก็คงจะถูกเลี้ยงดูมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะบางคนอาจจะถึงขั้นถูกเตรียมเอาไว้ให้เป็นผู้สืบทอดพลังเลยก็ได้และเพียงไม่นานการประลองคู่ที่หนึ่งก็ได้สิ้นสุดลงแล้วล่ะครับครูผู้คุมสอบจึงได้ประกาศให้คู่ต่อไปออกมานั่นก็คือทหารฝึกหัดเกหรือว่าอาเธอร์จะได้พบกับทหารฝึกหัดเวลแห่งตระกูลแอมโบสซึ่งเจ้าเวลที่ได้เห็นอาเธอร์แล้วก็ได้เดินขึ้นมาด้วยความมั่นใจล่ะครับและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่อาเธอร์ได้เข้ามาในห้องฝึกแล้วปู่เวียนก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า มาถึงแล้วสินะอาเธอร์ก่อนอื่นเลยฉันจะขอแนะนำให้นายรู้จักกับคนกลุ่มนี้ก่อนแต่สำหรับคนแรกนายก็น่าจะรู้จักกับเธอดีอยู่แล้วเพราะเธอก็คือเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งราชวงศ์เกลเดอร์ส่วนผู้นี้ก็คือผู้พิทักษ์ของเธอฮิสเตอร์เฟมเวิร์สอาเธอร์ที่ได้ยินนามสกุลนี้แล้วก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าเฟมเวิร์สอย่างนั้นเหรออ้าวถ้านายพูดแบบนี้งั้นก็แปลว่านายรู้จักตระกูลของฉันอย่างนั้นสินะฮิสเตอร์ได้ถามอาเธอร์ไปอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับเธอไปว่าใช่แล้วล่ะผมรู้จักตระกูลนี้อยู่พอสมควรเลยและฉันก็ไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้นะแคทเธอรีนว่าแต่ลมอะไรหอบเธอมาถึงที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอแคทเธอรีนที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็รู้สึกเขินขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับเธอจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าฉันมาฝึกกับคุณเอ้ยก็ฉันมาฝึกกับนายยังไงล่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะเจ้าหญิงเพราะว่าฉันควรจะเดาออกตั้งแต่แรกแล้วเพราะพลังของเธอนั้นมันเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ครั้งก่อนเมื่อไซรัสฉันจึงรู้สึกว่าเธอคงไม่ต้องการให้ใครมาคอยคุ้มกันเธออีกแล้วส่วนทางด้านของฮิตเตอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าท่านผู้บัญชาการวิเรียนขอให้ฉันมาช่วยฝึกให้นายด้วยแต่หน้าที่หลักของฉันก็คือการคุ้มกันองค์หญิงล่ะนะแต่การที่พวกนายทั้งสองคนอยู่ในที่เดียวกันแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งสองเป้าหมายพอดีเราเลยคิดว่านายคงใช้ผู้ร่ายเวทที่มีพลังน้ำแข็งจริงๆได้เพราะเธอเพิ่งทะลวงแกนมานาระดับสีเหลืองเข้มมาหยกๆเลยนายก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมส่วนทางด้านของแคทเธอรีนที่ได้ยินฮีเตอร์พูดออกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าฉันอาจจะต้องออกไปฝึกกับอาจารย์วาเลเป็นครั้งเป็นคราวแต่ถ้าไม่ติดอะไรแล้วก็ฉันก็ยินดีที่จะช่วยนายเหมือนกันแต่ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีเสียงพูดแทรกขึ้นมาแล้วครับว่าองค์หญิงกับอัศวินอย่างนั้นเหรอมันช่างเป็นคู่ที่คลาสสิกซะจริงๆยินดีที่ได้พบกันนะแม่ทัพหนุ่มฉันมีชื่อว่าบุนเดอร์ม็อกโรนิตแต่ทุกคนมักจะเรียกฉันว่าบุญพออาเธอร์ได้ยื่นมือไปจับทักทายกับเขาแล้วอาเธอร์ก็สัมผัสได้ดีเลยล่ะครับว่ามือของคนที่ชื่อบุญคนนี้มีผิวที่หยาบด้านมากซึ่งปู่วิเลียนที่เห็นว่าอาเธอร์กับบุญนั้นได้ยืนจับมือกันอยู่ก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าใจเย็นๆหน่อยบุญเจ้าหนูนั่นไม่ใช่จะได้เป็นหอกเพราะหน้าตาดีอย่างเดียวหรอกนะอาเธอร์เจ้าคนหัวก้ามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของฉันมานานมากแล้วล่ะถึงหน้าตาของเขาจะดูแปลกประหลาดไปสักหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องเวทดีแล้วล่ะก็เขาคนนั้นเป็นอัจฉริยะตัวจริงเลยล่ะบุญที่ได้ยินปู่เรียนบอกกับอาเธอร์ไปแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าหน้าตาของฉันมันเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอที่บ้านของฉันน่ะฉันเป็นคนที่ฮอตจะตายเอาหน้าข้าก็ไม่ได้บอกว่านายหน้าตาแย่นี่อย่าหัวร้อนขนาดนั้นเลยส่วนทางด้านของอาเธอร์ที่เห็นเผ่าคนแคระแล้วก็ยังมีอคติฝังใจต่อพวกเขาอยู่ล่ะครับอาเธอร์จึงได้คิดว่าจากการหักหลังอย่างเงียบๆของเหล่าคนแคระนับไม่ถ้วนแต่มันก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าท่านปู่เรียนแนะนำเขาเข้ามาในฐานะเพื่อนเพื่อแสดงความไว้เนื้อเชื่อใจแต่ถ้าบุญสนิทกับท่านปู่วิเลียนขนาดนั้นทำไมท่านปู่วิเลียนถึงไม่ให้เขาเป็นตัวแทนของเผ่าคนแคระก่อนหน้านี้แทนลาเดียสล่ะและจนถึงตอนนี้ฉันเองก็ไม่อยากที่จะยอมรับหรอกนะเพราะการเจอกับคนแคระที่ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเลยแล้วอีแบบนี้เรียกว่าฉันเหยียดเผ่าพันธุ์ได้หรือเปล่าวะเนี่ย แต่ทันใดนั้นเองปู่วิเลียนก็ได้แนะนำให้อาเธอร์รู้จักกับคนสุดท้ายล่ะครับปู่วิเลียนจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าอาเธอร์และนี่ก็คือคามัสเซลาลิดอนแต่พอปู่วิเลียนจะบอกเกี่ยวกับประวัติของเขาคามัสก็ได้พูดแทรกปู่วิเลียนขึ้นมาก่อนล่ะครับว่าเด็กคนนี้ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรมากไปกว่าชื่อของฉันเพราะฉันมาที่นี่ก็เพื่อฝึกกับเขาอาเธอร์ที่ได้ยินคามัสพูดกับปู่เลียนมาแบบนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าคนที่กล้าขัดปู่เลียนที่กำลังพูดได้แบบนี้เขาจะต้องกล้าสุดๆไปเลยละหรือไม่ก็ต้องสนิทกับท่านปู่เลียนมากๆหรืออาจจะทั้งสองอย่างเลยและถึงแม้ฉันจะไม่เคยเจอเอลฟ์คนไหนที่ดูแลตัวเองน้อยมากเรื่องรูปลักษณ์กับสุขอนามัยเท่าเขาก็เถอะแต่ทันใดนั้นปู่เลียนก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับว่าเอาละฉันมั่นใจว่าทุกคนจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้คุณเอมิลี่กับคุณเอมิเลียจะเป็นคนดูแลพวกเธอทั้งหมดเพราะฉันมีความยินดีเป็นอย่างมากที่จะได้ใช้เวลาไปกับกองเอกสารที่มหาศาลรอฉันอยู่ซึ่งพอเอมิลี่ได้ยินปู่เลียนบอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าอาเธอร์เรามีหลายเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันเยอะเลยล่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มการฝึกเราต้องสวมชุดนี้เอาไว้ก่อนพอเอมิลี่พูดจบเธอก็ได้จับอาเธอร์สวมชุดการฝึกเอาไว้ทันทีเลยล่ะครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะฉันจะต้องใส่ชุดนี้ฝึกจริงๆอย่างนั้นเหรอเอาเหอะนะแต่เยี่ยมไปเลยตอนนี้นายดูดีมากเลยล่ะอาเธอร์และฉันก็คิดว่าคุณเอมิเลียยังมีอะไรอีกอย่างที่จะต้องจัดการอยู่พอเอมิลี่พูดจบเอมิเลียก็ได้บอกให้อาเธอร์นิ่งๆล่ะครับพร้อมกับได้ปล่อยพลังเวทเข้าไปหาอาเธอร์ที่มือทันทีแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าโอเคเท่านี้การสแกนก็เสร็จสมบูรณ์แล้วอาเธอร์ที่ได้ยินเอมิเลียพูดออกมาแบบนั้นก็งงล่ะครับว่ามันคือการสแกนอะไรกันแน่เอมิลี่ก็เลยได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าฉันแน่ใจว่านายคงจะสังเกตเห็นอุปกรณ์รอบห้องนี้แล้วแต่อุปกรณ์ทั้งหมดนี่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยในการฝึกของนายโดยตรงยังไงล่ะอาเธอร์เพราะถึงแม้ว่าเธอจะเชี่ยวชาญในด้านการควบคุมมานาโดยรวมแต่ในด้านการใช้ธาตุนั้นนายกลับไม่มีพัฒนาการเลยและยังตามหลังหอกคนอื่นๆอยู่หลายช่วงตัวถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นจอมเวทสายธาตุคู่เลยก็ว่าได้อาเธอร์ที่ได้ยินเอมิลี่กำลังแฉความสามารถของตัวเองอยู่นั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าฉันว่าพวกเขาเข้าใจแล้วล่ะเอมิลี่เธอไม่จำเป็นต้องพูดเยอะอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็ได้แต่ทางด้านของแคทเธอรีนก็งงล่ะครับว่าทำไมอาเธอร์ถึงใช้พลังได้แค่นี้เธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปว่าแต่นายก็ได้ไปฝึกกับเผ่าอาชูล่าแล้วนี่ทำไมนายถึงใช้พลังได้เท่านี้ล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินแคทเธอรีนถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าก็ใช่นั่นแหละแต่หลักๆแล้วที่ฉันได้ฝึกมามันก็เป็นแค่การฝึกเทคนิคสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดแบบเสริมพลังและฉันก็พึ่งเวทน้ำกับเวทสายฟ้ามาตลอดตามที่เอมิลี่ได้บอกกับทุกคนไปนั่นแหละและด้วยการฝึกกับทุกคนในครั้งนี้ผมก็หวังว่าจะใช้เวทธาตุอื่นๆได้ดียิ่งขึ้นบุญที่ได้ยินอาเธอร์พูดมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาทันทีเลยละครับว่า โอ้มันเป็นอย่างนี้เองสินะพอคิดว่าจะใช้ธาตุอื่นก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วฉันละเข้าใจอัจฉริยะสี่ธาตุเลยละฮีเตอร์ที่ได้ยินบุญพูดออกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่าความจุของพลังจิตใจของแม่ทัพอาเธอร์ไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนกับของนายหรอกนะเพราะฉันเชื่อมั่นว่าเขาจะรับมือกับมันได้บุญที่ได้ยินฮีเตอร์พูดกันแน่กันแน่ตัวเองมาแบบนั้นก็ได้ของขึ้นทันทีเลยล่ะครับเขาจึงได้บอกกับเธอไปว่าว่ายังไงนะคุณยายความจุสมองของฉันมันไร้ขีดจำกัดต่างหากล่ะแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นเอมิลี่ก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปแล้วครับว่าพลังเหลือล้นก็ดีจริงๆเลยนะคะแต่แทนที่จะถกเถียงกันไปมาแบบนั้นสู้ส่งพลังเวทของทุกคนมาที่นี่จะดีกว่าไหมและการที่ส่งพลังเวทเข้าไปในคริสตัลพวกนี้พวกเราก็จะสามารถจ่ายพลังให้เครื่องนี้มันสามารถทำงานได้นั่นเองคามัสที่ได้ยินเอมิลี่บอกมาแบบนั้นเขาก็ได้ใช้เวทลมโจมตีไปใส่เครื่องทดสอบทันทีเลยล่ะครับและพอคามัสได้โจมตีพลังเวทเข้าไปแล้วเครื่องที่เอมิลี่นำมาทดสอบนั้นมันก็ได้เริ่มทำงานทันทีซึ่งทางด้านของฮีเตอร์ที่เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สนุกก็ได้ใช้เวทไฟโจมตีไปที่คริสตัลอีกคนละครับและพออาเธอร์ได้เห็นเวทไฟของเธอที่สว่างจ้าแล้วก็ได้คิดแล้วครับว่าไฟนั่นร้อนถึงขนาดนี้แต่ฉันกลับไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยแม้แต่น้อยเธอคงจะควบคุมธาตุไฟได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วสินะแต่ทันใดนั่นเองบุญก็ไม่อยากน้อยหน้าใครละครับเขาจึงได้ใช้เวทดินโจมตีเข้าไปที่คริสตัลทดสอบทันทีซึ่งเอมิลี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้บอกกับบุญไปแล้วครับว่าท่านผู้อาวุโสคะฉันก็ดีใจนะคะที่เห็นทุกคนกระตือรือร้นกันขนาดนี้แต่นี่มันไม่ใช่การแข่งขันซะหน่อยพูดอะไรของเธอน่ะสำหรับลูกผู้ชายแล้วทุกอย่างมันก็คือการแข่งขันนั่นแหละเอมิลี่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกให้แคทเธอรีนมาโจมตีปิดฉากคนสุดท้ายละครับซึ่งแคทเธอรีนที่ได้ยินเอมิลี่บอกมาแบบนั้นเธอก็ได้ใช้เวทน้ำแข็งของเธอโจมตีปิดท้ายทันทีส่วนทางด้านของเอมิลี่ที่เห็นว่าพลังเวททั้งสี่สายมันได้เริ่มทำงานแล้วเธอก็ได้เปิดเครื่องวัดในการฝึกครั้งนี้ทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าอาเธอร์ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าการฝึกในครั้งนี้มันจะเป็นแบบไหนกันแน่ทุกคนที่เห็นว่าอาเธอร์กำลังงงอยู่นั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าก็เริ่มจากการฝึกทักษะอันยอดเยี่ยมทุกอย่างที่มารวมตัวกันนี่แหละโดยการที่จะซ้อมนายให้ยับยังไงล่ะอาเธอร์ที่เห็นว่าทุกคนพร้อมที่จะเข้ามา fight กับตัวเองแล้วก็ได้ยิ้มออกมาทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าโอเคฉันพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาเริ่มกันเลยและสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับและการฝึกของอาเธอร์มันจะเป็นยังไงต่อนั้นเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย